สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวขนุน พันธุ์ทองทวีโชคนะครับ พันธุ์ทองทวีโชคเป็นชื่อพันธุ์ที่ผมเพิ่ง ได้ยินนี้แหละ แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นขนุนทวายนะครับ คือ ไม่รู้อีกเหมือนเดิมนะครับว่าขนุนทวาย มันคืออะไรนะครับ แต่ที่ผมเข้าใจนะครับ ขนุนทวายก็คือขนุนที่ปลูก ปลูกปีเดียวนะครับ เขาจะให้ผลนะครับ ให้ผลผลิตนะครับ ถามว่าทำไมถึงสั่งมานะครับ คือผมเห็นนะครับ <laughs> เขาถ่ายรูปมานะครับ ในรูปนะครับ คือมันดกมากนะครับ มันดกมาก ก็เลยอยากจะลองเอามาปลูกดูนะครับ ว่าอยากรู้ว่ามันจะดกเหมือนที่เขาถ่าย ให้ดูหรือเปล่านะครับ ทองทวีโชคใช่ไหม เออ นั่นแหละ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ อ่า อันนี้สั่งมาได้ประมาณสักสามอาทิตย์แล้วนะครับ คิดว่า อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็จะเอาลงปลูกนะครับ ลงดินละ นะฮะ เดี๋ยวต้องรอดูว่า ปีเดียวจะติดผล เหมือนที่เขาพูดหรือเปล่านะครับ เหมือนที่เขาโฆษณาไว้หรือเปล่านะครับ นะครับ ต้นก็น่าจะประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เซนนะครับ แข็งแรงดีนะครับ ตอนซื้อมาแรกๆนะครับ ใบเขาร่วงนิดนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็มีร่วงบ้างนะครับ น่าจะเกิดจากการขนส่งนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าจะฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ โอเค ก็เดี๋ยว อีกอาทิตย์นึงจะไปปลูกแล้วนะครับ รอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ